กรรมคือเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่เกิด กรรมเกิดจากการทำสัญญากรรม กรรมทั้งแน่นและฝังลึกในตัวเรา จนทำให้เกิดปัญหานานาชนิด โดยที่ตัวท่านอาจคาดไม่ถึง ท่านที่ต้องการตัดสัญญากรรมทุกชาติภพ เชิญเข้าร่วมพิธีตัดสัญญากรรมเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ วัดป่าเลไล ปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า สาม โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า สาม